สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม่ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้นำความฝันของคนอื่นที่นำมาจากกลุ่มทำนายฝันที่อยู่ใน Facebook ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูลเจ้าของความฝันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันที่นางแม่นำมาฝากเลยนะคะ ฝันแรกค่ะ ผู้หญิงฝันว่านั่งอยู่ในรถเก๋งวิ่งไปตามสะพานลอย คล้ายถอยลงทำให้ชนกับเสาของรัฐบาล มีผู้ชายบอกว่าต้องจ่ายค่าปรับรถคันนี้ แล้วจู่ๆรู้สึกว่ารถกระบะของตัวเองมาจากไหนไม่รู้ ถูกชนแล้วลากไปไกลเลย รถเก๋งในฝันที่นั่งทะเบียน 52449 และรถกระบะของท่านทะเบียน 12419 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงมีสองความฝัน ฝันว่าพี่คนที่รู้จักใน Facebook ทักแชทหา ในฝันเขาโทรหาด้วยเลขท้ายเบอร์โทร 6634 ส่วนเบอร์ของท่านผู้ฝันที่ใช้คือ 4624 และอีกฝันหนึ่งฝันว่าได้เข้าแถวรับแจกขนม ท่านผู้ฝันได้ลำดับแจกขนมจำได้เพียงแค่หมายเลข 18 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้ไปตกปลาได้ปลาช่อนตัวใหญ่ แล้วทำโทรศัพท์ตกน้ำตรงที่ตกปลาด้วย ในฝันได้ก้มเก็บเอาโทรศัพท์ แต่แล้วถูกเบ็ดเกี่ยวที่ขาเลือดไหลออกเยอะ คนฝันท่านเกิดวันที่ 16 เดือน 2 พ.ศ. 2532 เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ 4538 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเกี่ยวกับรถตัวเองที่ไม่ได้ใช้มานานประมาณ 20 ปีแล้ว เห็นรถจอดอยู่ระหว่างบ้านเลขที่ 69 และ 59 หมู่ 15 จากนั้นเห็นคนหยิบกะลามะพร้าวออกจากรถเยอะมากเลย และรถรกมากๆ รถที่ท่านฝันถึงคือทะเบียน 1650 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าครูที่โรงเรียนมาทำความสะอาดห้องน้ำให้อยู่ที่บ้าน แล้วลักษณะว่าจะทำบ้านใหม่ให้ด้วย บ้านที่ฝันถึงไม่แน่ใจ ท่านผู้ฝันมีบ้านสองหลังเลขที่ 13 หมู่ 1 และ 78 หมู่ 4 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ยินเสียงสามีพูดบอกให้ซื้อลอตเตอรี่ บอกว่าจะออกทะเบียนรถตัวเองนะ คือหมายเลข 628 แล้วในฝันยังเห็นตัวเลขอีกหนึ่งชุดคือ 45 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันเห็นผีมีเล็บยาวๆ ในฝันเขาเรียกแม่ ท่านผู้ฝันนอนอยู่ข้างๆแม่ แต่ความจริงคุณแม่ที่ฝันถึงท่านเสียชีวิตนานแล้ว เมื่ออายุ 67 ปี ส่วนตัวของท่านผู้ฝันท่านอายุ 49 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าบ้านของคุณพ่อพังถล่ม บ้านปัจจุบันเลขที่ 6 และเมื่อก่อนนี้บ้านเลขที่ 209 และยังฝันว่าได้ไปงานเลี้ยงที่โรงเรียนเลขที่ 290 ได้ไปที่ธนาคารถอนเงินเพื่อทำบุญกฐิน ได้คิวเลขที่ 026 อีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าเห็นฝนตกน้ำไหลเข้ามาท่วมบ้าน แต่ว่าหนีออกจากบ้านด้วย บ้านที่ฝันถึงเลขที่ 106/16 ฝันต่อมานะคะ สมาชิกสองท่านฝันตัวเลขคล้ายกันค่ะ ท่านแรกผู้หญิงฝันว่าลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ที่ออกคือ 905 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 68 สมาชิกอีกท่านหนึ่งฝันว่าได้ขอลอตเตอรี่กับเพื่อน ซึ่งไม่เจอเขามานานแล้ว เขาบอกตัวเลขในฝันคือ 605 หรือว่า 905 และเลขท้าย 2 ตัวเขาบอก 69 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงมีสองความฝัน ฝันว่าเขาบอกตัวเลขบ้านคือ 1890 ซึ่งความจริงแล้วบ้านของท่านผู้ฝันเลขที่ 15 หมู่ 6 อีกฝันหนึ่งยังฝันว่ามีคนเติมราคาสินค้าบนกระดาษ ซึ่งเห็นเป็นตัวเลข 159 ตัวใหญ่มากๆ แล้วยังเห็นตัวเลขท้ายคือหมายเลข 3 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าพระเขียนตัวเลขสีแดงให้เป็นหมายเลข 85/853 สมาชิกอีกท่านค่ะ ฝันตัวเลขคล้ายกันนะคะ ท่านฝันเห็นตัวเลข 823 หรือว่า 8953 ฝันต่อมาค่ะ ผู้หญิงฝันใกล้เช้า ฝันเห็นวัยรุ่นผู้ชายผูกคอตายอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ตื่นขึ้นมาลักษณะคล้ายเหมือนจริงมาก บ้านที่ฝันถึงไม่แน่ใจ ท่านผู้ฝันมีบ้านหลายหลังเลขที่ 234 244 248 และปัจจุบันอยู่ที่บ้านเลขที่ 313 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองขับรถเก๋งแล้วหาเบรกไม่เจอ จากนั้นจึงขับวนไปวนมาแล้วเจอกับงานศพ ซึ่งมีคนเยอะมาก เขาใส่ชุดดำ ในฝันอย่างลักษณะจะเห็นคุณแม่ไปที่งานศพด้วย คุณแม่ที่ฝันถึงท่านอายุ 69 ย่าง 70 ปี รถที่ขับในฝันไม่แน่ใจ รถที่ใช้คือทะเบียน 9262 และ 8510 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนเอาแมวมาปล่อยไว้ที่บ้าน บ้านที่ฝันถึงเลขที่ 108/1 หมู่ 4 ท่านผู้ฝันบอกเพิ่มเติม ถ้าฝันเกี่ยวกับแมวลอตเตอรี่ที่เคยออกหมายเลข 26 29 126 หรือว่า 29 ฝันต่อมานะคะจะเป็นสมาชิกท่านสุดท้ายที่นางแม่ได้เล่าในคลิปนี้ค่ะ ฝันแรกฝันเห็นรถตัวเองหายแล้วยังฝันว่าตัวเองติดคุก รถที่ฝันถึงคือทะเบียน 7439 คนฝันอายุ 47 ปี และอีกฝันหนึ่งฝันเห็นรถเกิดอุบัติเหตุ และมองเห็นทะเบียนรถในฝันมีแต่เลือด ทะเบียนที่เห็นในฝันคือ 848 แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่นำมาเสนอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ